ไฟนะครับนะ fire แปลว่าไฟ ทีนี้สองคำมาอยู่ติดกันนะครับ fighter ลูกเล่นเกมบ่อยๆ นี่รู้อยู่นะครับ F I G H T E R นะครับก็คือผู้ต่อสู้นะครับ ไฟเฉยๆอ่ะเดี๋ยวบอกบอกคำกริยานะครับ F I G H T นะครับ ไฟเฉยๆนะครับ ไฟเฉยๆเนี่ยแปลว่าต่อสู้นะครับเป็นคำกริยานะครับวันนี้มาเรียนหน้าที่สิบห้ากันเลยนะลูกนะหน้าที่สิบห้านี่ก็ต่อจากหน้าที่สิบสี่นะครับนะคือข้อหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับว่าเขาทำอาชีพอะไรกันนะครับตามภาพนี้นะครับผู้ชายคนนี้นะครับยืนตะเบะอย่างนี้ก็คือเป็น policeman ก็ได้นะครับลูกนะ policeman หรือ police officer นะครับแต่ในหนังสือนี้จะใช้ว่า police officer ลูกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็แปลว่าตำรวจเหมือนกันนะครับ office เนี่ยแปลว่าสำนักงานลูกพอใส่ er เข้าไปก็จะกลายมาเป็นบุคคลนะครับคือเจ้าพนักงานนะครับถ้าแปลตามคำศัพท์ก็คือเจ้าพนักงานตำรวจนะครับแต่ถ้า policeman ก็ตำรวจนะครับนะลูกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ส่วนข้อที่เจ็ดเนี่ย he is a mailman นะครับนะในหนังสือเล่มนี้ก็จะใช้คำว่า mailman ซึ่งแปลว่าบุรุษไปรษณีย์แต่อีกคำศัพท์หนึ่งนะครับคุณครูก็จะให้มานะครับนะนักเรียนจะได้รู้คำศัพท์เยอะๆนะครับเขาเรียกว่า postman นะครับ postman post นะครับแปลว่าไปรษณีย์นะครับนะแปลว่าจดหมายแปลว่าไปรษณีย์นะครับ postman ก็บุรุษไปรษณีย์ส่วนข้อที่แปดนะครับนะครับนี่กำลังรักรักษาสุนัขอยู่นะครับรักษาสุนัขเนี่ยเขาก็เรียกว่าสัตวแพทย์นะลูกนะสัตวแพทย์นะลูกอย่าไปใส่การันตรงนี้นะครับไม่ได้นะครับจะอ่านเป็นสัตว์แพทย์ทันทีนะครับนะต้องสัตวแพทย์สัตวแพทย์เนี่ยคำจริงๆเต็มๆมัน veterinary นะครับ veterinary หรือ veterinarian นะครับลูกนะเขียนอย่างนี้นะครับ veterinary or veterinarian ทั้งสองคำสามคำนี้นะครับ vet เฉยๆก็ได้นะครับสั้นๆจำง่ายๆก็แปลว่าสัตวแพทย์ทั้งหมดเลยนะลูกนะนี่คุณครูก็บอกเพิ่มเติมให้ลูกไปนะครับว่าทำไมคำว่าสัตวแพทย์นี่สั้นเหลือเกินนะครับใช้ได้ครับใช้ได้ทั้งสามอย่างศัพท์ใดศัพท์หนึ่งนะครับลูกนะมาข้อที่เก้าเลยข้อที่เก้านี่เป็นอะไรครับเป็นเชฟนะครับ he is a chef นะครับเขาเป็นอะไรครับเชฟก็คือเป็นพ่อครัวนั่นเองนะครับนะคำว่าเชฟเนี่ยข้อที่สิบนะครับ he is a firefighter firefighter ก็เหมือนกันนะลูกนะ fire F I R E เนี่ยมันแปลว่าไฟนะครับมันออกเสียงคล้ายกันกับภาษาไทยนะครับนะภาษาอังกฤษเนี่ย fire นะครับ fire แปลว่าไฟนะครับนะ นะ fire แปลว่าไฟ ทีนี้สองคำมาอยู่ติดกันนะครับ fighter ลูกเล่นเกมบ่อยๆ นี่รู้อยู่นะครับ F I G H T E R นะครับ ก็คือผู้ต่อสู้นะครับ ไฟเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวบอกบอกคำกริยานะครับ F I G H T นะครับ ไฟเฉยๆ นะครับ ไฟเฉยๆ เนี่ยแปลว่าต่อสู้นะครับ เป็นคำกริยา เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเหมือนที่คุณครูบอก พอใส่ er เข้าไปนะครับนะ ก็จะกลายเป็นผู้กระทำสิ่งนั้นก็คือนักต่อสู้หรือว่าผู้ต่อสู้นะครับ แต่เมื่อเอามาอยู่ติดกันนะครับนะ <coughs> นี่คุณครูเขียนแยกให้เดี๋ยวนักเรียน อย่าคิดว่าไฟไฟ fighter ต้องเขียนแยกไม่ใช่นะครับ ต้องฟังคลิปที่คุณครูสอนมานะครับนะ เพราะฉะนั้น firefighter พอมาอยู่ติดกันก็คือผู้ต่อสู้กับไฟ นั่นก็คือนักดับเพลิงนั่นเอง หรือพนักงานดับเพลิงนั่นเองนะครับนะอ่า he is a firefighter ก็เป็นนั้นว่าจบ สิบ ข้อนะครับ จบแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบห้า คุณครูดูแล้วนะครับ บางอย่างก็ต้องบอกให้นะครับนะ เพราะถ้าไม่บอกให้เนี่ยนักเรียนบางคนก็เขียนไม่ถูกนะครับ ตอนแรกคุณครูบอกคุณครูจะแปลให้อย่างเดียวนะครับ นึกๆเขาเป็นพนักงานดับเพลิง และให้ลูกไปหาคำศัพท์มาเอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ สงสารนะครับ สงสารลูกคนที่เขียนไม่ค่อยเป็นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหน้าอื่นค่อยค่อยช่วยคุณครูคิดคิดนะครับนะ สองหน้านี้คุณครูบอกให้ไปก่อนก็แล้วกัน โอเคครับ เจอกันใหม่หน้าที่ สิบหก นะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.